ประเทศลาวนี้ก็แข็งแกร่งนะฮะไม่ซ้ำรอยเนปาลนะฮะ ก็เนปาลนี่เกิดก็เกิดการประท้วงกันนะแต่ประเทศลาวเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะมาทำได้นะฮะ ก็มี comment ต่างๆนะฮะที่ออกมานะใน ก็บอกว่าบริบทลาวแข็งแกร่งไม่ซ้ำรอยเนปาลนะ คนลาวเขาก็ออกมา พูดเองเลยนะครับว่าลาวตาขาวไม่มีใครกล้าออกมา เนปาลเป็นเผด็จการ แต่เขาไม่กลัวตาย ตายแล้วเผา แล้วเผาอีก ถนนพังโพสต์ไปสักพักอันนี้ก็คือการ การเขาก็บอกว่า โพสต์ไปก็ไม่มีประโยชน์นะฮะอีกท่านหนึ่งบอกว่าถนนพังโพสต์ไป สักพัก ลบ ตำรวจรีดไถโพสต์ไปสักพักต้อง ขอโทษคนลาวตาขาวขนาดนี้ไม่มีวันจะทำอะไรได้ได้หรอกนะโอ้โหนะ ถามว่า ลาวตาขาวนะใช้คำนี้นะนะแล้วก็มีคนมาตอบนะพอคำว่าลาวตาขาวขึ้นมาเนี่ยก็มีคนมาตอบเยอะเลยนะฮะ แล้วบอกว่า ลาวในภาคประชาชนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ระบบการปกครองของลาว มีหลายขั้วอำนาจซับซ้อน เบื้องหลัง แต่ละฝ่ายล้วนมีผลประโยชน์ในลาวไม่ต่างจากปริง ประชาชนไม่สามารถ ได้ใช้ทรัพยากรของชาติตัวเองได้นะ โชคดีที่ ไทยให้งานทำนะ พรรคคอมมิวนิสต์ ตอนเช้าก็สอนว่า วิถีชีวิตเรียบง่ายดีที่สุด พอประชาชนเบื่อ พรรคก็เริ่มขายชาติกิน จนประเทศโดนแช่แข็ง ถ้าไม่กล้าลุกขึ้นสู้ก็ต้องอยู่แบบนี้ ต่อไปนานๆ คนลาวตาขาวสมกับฉายานี้ จริง คนลาวหากลุกขึ้น สู้ จะง่ายกว่าเนปาลแยะ เพราะทหารลาวคือลูกหลานประชาชน ไม่พอใจพากัน รัฐลาวอยู่แล้วทหารลาว ต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศแต่ไม่มีใครริเริ่ม ถ้าไทยต้องการให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในลาว ผลักดันแรงงานลาว กลับประเทศให้หมด <laughs> <laughs> แน่เออ comment นี้นะ ลาวตาขาวคำนี้ไม่เกินจริง โอ้โหนะมาแรงนะคำว่าลาวตาขาวเนี่ยนะ ก็อาจจะเป็นธรรมดาก็ได้นะ ฟังแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดา ประเทศอื่นเขาไปถึงไหนกันแล้วลาวก็ยังเหมือนเดิม ลูกหลานประธานนายกลาวร่ำรวยมหาศาล แต่ประชาชนลาวจนเหลือจนเหมือนเดิมคนลาว ก็ก้มหน้าก้มตา รับใช้รัฐบาลลาว บอกอย่างจริงใจว่าไม่อยากให้ลาวเกิดขึ้น เหมือนเนปาลทั้งๆที่ไม่ชอบลาวแดงแต่ภาษาของพวกเราคุยกันรู้เรื่อง ไม่เหมือนเขมรภาษาคนป่าฟังแล้ว ต้อง ต้องตรม ต้องดมยาดม เคยมีคนพูดว่าลาวตาขาวนั้นไม่เกินจริงเลย นะฮะ ชมเชยฉลาดส่องใสฮ่าฮ่าอันนี้ จะเยอะมากเลยนะคอมเมนต์ประเภทนี้ ลาวไม่ซ้ำรอยเนปาล ยังพอมาหางานทำไทยได้ ต่างจากเนปาลไปทำงานจีนอินเดียไม่ได้แน่นอน คนหนึ่งเขามาบอกเลยว่าคำว่าลาวตาขาวเขาบอกว่าจริง <laughs> รัฐบาลลาว ส่องใส ในการคอร์รัปชันและขายสัมปทานของรัฐบาลลาวที่ทำกับประชาชนคนลาวในปัจจุบัน ไม่ต่างจากเนปาล พวกลูกหลานรัฐบาลเสวยสุขในต่างแดนส่วนประชาชนนับวันจะยิ่งจนลง สปป.ลาวแย่อย่าง นั้นคือต่างคนต่างอยู่ ไม่มีความสามัคคีไม่มีความเป็นเอกภาพ ใครโดน พรรค กับจีน ต่างก็ตัวใครตัวมัน การที่ไม่มีการประท้วงทั้งๆที่รู้ว่าไม่ถูกต้อง มันไม่มีทางแก้ไขอะไรได้หรอกทั่วโลก เขามีการประท้วงกันทั้งนั้น ไทยยังมีเลย <laughs> การประท้วงนี่พี่ไทยนี่ก็ประจำนะ เป็นไปบ่ได้นะเป็นไปไม่เป็นไปบ่ได้ดอกที่สิเกิดขึ้นในลาว คนลาวแท้ๆยากจน แค่หาใส่ปากใส่ท้อง กะยังยากพอแห้ง ส่วนลาวชั้นปกครองมีแต่พวกลาวแดงคุมอำนาจ ที่ตำรวจทหารโกงกินสูบกินทรัพยากร แย่งกัน ในพวกเดียวกันในชนในชนบทหนังสือ กะบ่ได้เรียน หาหน่อไม้แลกข้าวกินไป เป็นมือมือ สูตรสำเร็จ บ่สนับสนุนการศึกษา ย่านย่านประชาชนฉลาด เดี๋ยว เดี๋ยว อ่าปกครองยาก อีหลีกี่เปอร์เซ็นต์ อีกกี่ร้อยปี กะบ่เปลี่ยน โอ้โหนั่นหนักนะฮะ คนลาวเป็นคนปราณีโอ้โหนี่มามาแนวเนี่ยคนลาวเป็นคนปราณีไม่ต่อสู้ใคร แต่แม้นแต่ กษัตริย์ลาว ยังก้มหัวให้เด็กชั้นอนุบาล ลูกหลานคอมมิวนิสต์สุดท้าย กษัตริย์ลาว ต้อง ตุยคาแอกคาไถ เพื่อทำนาให้กับลาวแดงโอ้โหอันนี้มันก็เป็นประวัติศาสตร์นะเนาะ เออเป็นความความพ่ายแพ้เนาะ ความกลัวคนเข้า ความกลัวคนเข้าไม่ถึงการศึกษาคนลาวอีกห้าสิบปีก็ไม่เหมือนเนปาล ลำพังชนเผ่าใน ชนเผ่าในที่สูงบนดอยทางเหนือของลาว บางหมู่บางยังพูดลาวไม่ได้ ฟังลาวไม่เข้าใจชนชั้นนำล้วนแต่เป็น ฝ่ายเดียวรัฐบาลปล่อยชนชั้นล่างอยู่แบบอดอยาก กลัวจนแล้นแค้นถูกปล่อยทิ้ง แบบตัวใครตัวมันคนจนในลาวอยู่ได้ เพราะ อ่าเพราะ ทำคอนเทนต์ยูทูบเบอร์ลาว ที่ช่วย ที่คอยช่วยเหลือ จากทุนคนต่างประเทศแม้แต่สาธารณูปโภค ทัพรัฐบาลรัฐบาลยัง ไม่หยิบยื่นให้นะโอ้ เป็นเมืองต้องคำสาปปกคลุมไปด้วย ม่านหมอกสีดำพ่อมดหมอผีวิญญาณร้าย คอยจับจองคอมเมนต์นี้นะ อยู่ทนทนอยู่สี่สิบกว่าปีแล้วถนนหนทางการศึกษา ยังเป็นเล้าไก่เหมือนเดิมคำว่าลาวตาขาวโอ้มาอีกแล้วนะฮะ ที่คนโบราณว่าไว้ไม่เกินจริง คอมเมนต์นี้นะฮะไม่ไม่เหมือนไม่เป็น ไม่เหมือนไม่เป็น ถ้าเป็นแบบ นั้นเป็นนานแล้วนะถ้าเป็นแบบเนปาลนะก็เป็นนานแล้วนะตอนนี้ไม่เป็นถือว่าลาวเนี่ยจะไม่เป็นเหมือนเนปาลนะ คนลาวทนได้เพราะชินกับผู้นำและการใช้ชีวิตแบบนี้ นะฮะก็คอมเมนต์ก็เยอะแยะเลยนะฮะ ที่มาตอบนี่นะฮะ คนลาวไม่กล้าออกมาประท้วง แบบเนปาลอินโดนีเซียหรอก เพราะคนโดนล้างสมองมาห้าสิบปี ใครเห็นต่างหรือวิจารณ์รัฐบาลลาว โดนจับหมดหรือไม่ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย โอ้โหนะฮะ อันนี้ก็เยอะแยะเลยนะเป็นคอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์อยู่ในอันนี้นะครับที่ อ่าไทม์ไลน์นี่นะฮะเขาที่เขาขึ้นว่าบริบทลาวแข็งแกร่งไม่ซ้ำรอยเนปาลนะฮะ พ่อใหญ่ก็เอามา อ่านให้ฟังเนาะก็สวัสดีครับนะฮะ นะครับแล้วก็ ขอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับก็พ่อใหญ่ก็ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่ออีกนะครับก็สวัสดีครับ